นอกจากปั๊มมานะครับ ซื้อกาแฟนะครับ พอดีมีลูกค้ามาจากตะการพืชผลนะครับรออยู่ที่ฟาร์ม โทรเข้ามาตอนผมอยู่อเมซอนพอดีนะครับตอนนี้เราก็จะกลับเข้าไปที่ฟาร์มนะครับ ไม่รู้ว่าพี่เขามาทำอะไรนะครับบุกถึงที่เลยวันนี้นะครับ ก็คือเป็ดมันไข่อยู่นะครับ แต่มาแล้วก็ขัดกันไม่ได้นะครับ
คุยกันมัน
<laughs> มันฟักเองพี่มันมันบ่ยอมออกจากห้างกันเลยเอาไว้ให้มันหมอบน้ำไหมครับ
เก็บเก็บไข่
ของผมมันมีหลายชุดน้ำอ่ะ เชิญยังไง
เต็มที่ก็ลอยเลยนะ
อร่อยดึงนะเออดีแล้วล่ะย่อไลฟ์เถอะ
อ่า พอมันมันใส่ได้เท่าใดก็ใส่ไป
อุ้ย โว้คือเนาะ
เอาก็เบิ่งกงคอยเอาเอาใส่ได้เท่าใด
บ่รู้ว่าได้ว่าได้หนึ่งต่อหาคือให้เสียวยักลอยกันแล้วแต่ถ้าเดี๋ยวตัวเมียหมดยังเดี๋ยวตัวหูบ่เอาข่อยบ่ให้
อ่า เอาเอาอยู่เอาน้ำอยู่
บ่ตัวหูน้ำคือบ่ได้พอมันมันที่บ่มีใครเข้าตู้คือกันไหม
อ๋อเอาเอาเอาอยู่เอาอยู่
ของผมมีอยู่ตอนนี้มีอยู่สี่เล้านะครับมีอยู่สี่เล้าเล้านี้เป็นเล้าที่ไข่ดกที่สุดแล้วนะครับ ก็ก็ดูตามนี่นะครับอันนี้ก็คือ ไข่เมื่อเช้านะครับเพราะว่าเก็บทุกวันนะ อันนี้ก็เพิ่งไข่ใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะดวงดีหรือดวงซวยเราไม่รู้นะครับ จับเลยให้จับเองเลยนะครับ ก็บางส่วนบางส่วนเราให้แม่เขาฟักเองด้วยนะครับเพราะว่าเพราะว่าเขาเหมือนกับยังไงอะเหมือนกับกกไข่นานก็สงสารนะครับไข่ไข่มานานๆแล้วก็ก็กกไข่นานนะครับ ก็เลยเอาให้ฟักเองบ้างบางส่วนนะครับ
เก็บไข่ แล้วมันก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอะไรจำหนีกันเลยพี่เดี๋ยวอะไรอะไรมาจำตรงนี้
แล้วคือว่าเก็บไข่ออก
เอากับเฮ็ดตู้ฟักแล้วก็ออกไปกินกาแฟ
คอยเก็บซอย
ออกไปกินกาแฟกันเนาะ
เสียดาย
เอาอีกแล้วก็เสียวถุงเนี้ยเหรออย่าเอาถั่วให้ผม
เอาเอาเป็ดไปลอยตัวไข่ไปลอยด้วยตัว
บอบอให้ผมมาขอตู้ฟักนะ <laughs> แสดงว่ามีกำไรจากการฟักไข่นะครับ แสดงว่าตู้ฟักมันออกดีดิเลย
ออกออกดีออกดี
ออกดีมั้ครับตู้ไปไหน
อ่ะ ออกทุกตู้เลย
ออกทุกตู้เล่นบ่
อ่าทุกตู้เลย
ตู้เกิดออกดีวะ
ตู้เกิดยังมีปัญหานิดนึงมันอยากห่อน
มันอยากฮอน
ห่อนเอาพัดลมดูดซอย
อ๋อพัดลมเป่าซอยคือดูด
อ่าถ้าพัดลมหน่อยสองตัว
แสดงว่าค่อนข้างค่อนข้างซึมซึมซาบกับการฟักไข่แล้วก็เลยเห็ดเป็นแล้วเนาะ
จ้าจ้าจัดเลย จัดเลยจัดเลย
ตอนนี้ตอนนี้มาเป็นคนเก็บไข่แล้ว
เดี๋ยวเก็บไข่ไปนั่ง
น้องหมูอาทิตย์หนึ่งได้กี่หมื่น
ไม่รู้
ขายลูกเป็ดได้กี่หมื่น
บ่จ้ะ
ฮะ
สองหมื่นสามหมื่น
ไม่รู้
ฮะ จากจากจากร้อยแม่ตอนนี้ขึ้นมาจะสี่ห้าร้อยแม่แล้วนะครับ
ว้า มึงจะเอารถไหน
กกเอง เอ้ามึงกกเองว่านี่อยู่ในนี่ที่มึงกกเองเลย
แมนครับพี่แมน แมนครับ
แต่เวลาออกก็ยันตัวใหญ่ไปจีกมันตีล่ะ
เดี๋ยว เขาเริ่มจับกันเลยบอกคือยังไง
จับได้จับเลย
จับเลยเนาะ
จับได้เวลาจะบ่มีเด้
ครับ เพราะเดี๋ยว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 ผมสิเลยไปอันธุระอีก จับแม่พันธุ์นะครับ ต้อนไปให้พี่เขาคัดเอาเองเลยนะครับ คนมีตังค์นะครับ แต่ไม่แต่ไม่พอเป็น <laughs> มีแต่หาเพิ่มอย่างเดียวนะครับ หมูก็เป็นรายได้หลัก เป็ดนี้เป็นรายได้เสริม ตอนเข้ามาเสร็จแล้วครับก็รอรอจับ เป็นไงได้ไหนดีบ่เสร็จ
ได้ดีอยู่มั่งถามเขาหุ่น เฮ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
<laughs> กลุ่มทุนบ่พี่กลุ่มของการลงทุนบ่
คุ้มอยู่หรอครับ
ฮะ
คุ้มอยู่หรอครับ
กลุ่มยูนบ่
แรกจากแรกมันอาจจะลงทุนสูงไปหน่อยนึง
ลงทุนสูง
อ่าอาจจะตกใจ
<laughs> ลงทุนสูงน่ะตกใจเนาะ
สูงจะตู่พอแหล้ว
สูงนิดหน่อยเออ
ธรรมดา ไม่มันก็ลงทุนทุกอย่างแหละแต่ว่าตู้มันก็อยู่ได้เป็นสิบปีเนาะพี่มันบ่แม่นว่า ใส่ไปแป๊บเดียวพังแป๊บเดียวห่างเนาะ
เอา เอาตัวแม่ให้มันได้ ร้อยหกสิบตัวตัวเถิงมันได้สี่สี่สี่สิบเนี่ยมันสิได้บ่รถ
ก็เดี๋ยวเอา
บ่บ่บ่กล้องกล้อง
บ่ ก็เดี๋ยวบอกก็เดี๋ยวบอกเอาแค่สามสิบ เนาะ
แล้วแต่เบิ่งเอาให้มันได้ส่วนที่ละเอียดตัวก็เบิ่งเอา พอเป็ดข้างนอกก็ยังแน่อยู่นะ
เพราะว่าไปผูกเข้ามันหลายอยู่หันคบกันตายสนั่นเลย
เอานับบ่ หนึ่ง
จับเองเล่นบ่
บ่แล้วมันจิจับได้
เอา
ไปมันจิเจ็บเนาะ
เดี๋ยวไปเปิดเปิดกล้องให้เราเปิดไฟให้เรา
ฝาฝากับปิดปิดปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะฝาจะไฟปิด
เพราะว่าคนนี้จากนี้ว่าอะไร
เนี่ยเนี่ย
ค่อยว่าค่อยได้จับแท้
มาจับมาจับ
เดี๋ยวค่อยขอเวลาสองนาที
เออ
ค่อยท้ายนี่แล้วกันสองนาทีเดี๋ยวค่อยจับให้ บ่เป็นแต่แล้วนะ
ไปแล้วผมบ่เจียนบ่เจียน
ว่าข่อยอยากให้เจ้าเลือกเอาเลยแหมจังบ่จังบ่ต้องว่าข่อย
บ่บ่เลือกหรอกเอาเอาเอาเลยม้วนนี่เอาเลย
จังจังบ่ได้โบกันหลายควบมัน
บ่
ม้วนนี่จับเลยม้วน
<laughs> เอาให้ถือใจไปเลยนะ
มันมีปัญหาวันนี้ อุ้ยมันหน่อยมันนั่นอีหลีเด้ เขาก็เป็นคนเรื่องมากตัว เสียไปเรื่องมากเป็นบ่
รอดแรกมันใครดีกันเลย
โอ้ยรถแรกกันมันเป็ดอันนั้นเนาะเป็ดกำลังอันกำลังกำลังกำลังสิกินหัวอาหารอยู่ข้างนอกอยู่เนาะครับแม่เนาะพี่แม่เนาะมันมันอยู่ข้างนอกที่ห้องเบิ่งไงเนาะแม่เนาะไอ้เนาะ
อ่าอ่าอ่าเออแม่นแม่นแม่น
แต่ว่า
เป็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันมันมันพัดขนมันเริ่มมันเริ่มไข่
มันก็โดนไหมพัดคนโดนแม่นว่าล่ะมันก็เอาไปโดนแล้วเนาะก็เลยต้องพัดคนเป็นเรื่องธรรมดา
เดี๋ยวนี้เริ่มไข่ละจักตัวละ
แล้วก็แล้วก็ได้ขึ้นแล้วป่ะชุดแรกอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ป้าฝีมือเดี๋ยววะ
ฝีมือฝีมือบ่โดนดอก
ลงทุนไปสองแสนได้ขึ้นมาสองแสนกว่าแล้ว
เบ้อ ไป บอกไปบอกไป
<laughs> ลงทุนสูงกับจริงกันเนาะแต่แต่ไปหอดมันใครเลยเนาะ
อ่ากะ ใครก็ใครก็ผิดกันหน่อย เสียเวลา
อันนี้เป็นการขายแม่พันธุ์นะครับ ให้กับพี่เขานะครับ กิจการพืชผลนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อพี่เขาไปนะครับ ตอนนี้เราก็จับเป็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งผู้ทั้งเมียนะครับชุดนี้พ่อแม่พันธุ์นะครับลงวัคซีนครบ พี่เขาขอแบ่งไป จักตัวพี่จักตัวก่อน
ร้อยร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบตัวนะครับคุยกันว่าจะมาซื้อแค่ร้อยเดียว มาเห็นมาเห็นเป็ด
เสียงมันเต็มก่อน
<laughs> มามาเห็นเป็ดไม่ใช่ความไม่ใช่ความโลภนะครับเงินไม่รู้มาจากไหน
แม่
ใจเย็นก่อนก่อนสิซื้อน่ะ
แต่ใจเย็นก่อนก่อนจะซื้อ
ใจเย็นนะน้องหมู
ใจเย็นก่อน
ฝาก พี่พี่เขาฝากถึงพวกพวกยังไงพวกเข้ารีบ แบบแล้วพี่ <laughs> พวกเข้ารีบนะครับอ่าถ้าท่านถ้าท่านที่ฟังแล้วนึกไปด้วยนะครับข้าวรีบอ่ามันจะชูใช่ไหมพี่ มันจะชูขึ้นนะครับข้าวรีบนะลองลองลองนึกตามนะครับข้าวรีบกับข้าวอ่าข้าวข้าวข้าวที่มีผลผลิตที่แบบเต็มเม็ดเต็มฝักนะครับ เต็มเม็ดเต็มฝักนี้คือมันจะมีน้ำหนักแล้วก็จะเอนลงนะครับ แต่ข้าวรีบนี่คือจะชูอย่างเดียวได้แต่ชูนะครับ ก็ถ้าเป็นเปรียบเทียบกับคนก็คือนี่แหละคำบอกใหญ่ <laughs> ก็คือมีแต่คำพูดนะครับไม่ไม่ได้ลงมือทำนะครับแต่นี่นี่คนทำจริงนะครับ
ไม่ควรทำ
แล้วก็ นี่นะครับสภาพของอาเซียก็แต่งตัวกันอย่างนี้นะครับ กางเกงขาสั้นเสื้อยืด <laughs> เรียกอะไรไปซื้อลูกชิ้นไม่ได้กินเดือนวะ
เขาบอกเขาบอกว่ามีเงินหรอกเหม็นขี้หมูเหม็นขี้เป็ด
เหม็นขี้หมูเหม็นขี้เป็ดนะครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปฮาๆนะครับที่ทำขึ้นมาเพื่อฮาๆกันเฉยๆนะครับ
หาไม่เห็นจะหา